แต่ว่า ขอบคุณค่ะ แม่ เฉาก๊วยค่ะ เฉาก๊วยคุณหนิง กินผลไม้ด้วยอ่ะมีปะ มีแตงโมกับส้มไหม ยังไม่มีใครมา เอาแตงโม แตงโมแล้วก็ขอบเกลือด้วย สวัสดีค่ะ เขาปวดฉี่เขาไปฉี่ก่อน อย่า วันนี้ของเป้ยไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าสัญญาณไม่มีเลยใช้ของเมย์ไลฟ์ค่ะ วันนี้มากินข้าวร้านคุณครีมนะคะ นิวสีฟ้าค่ะ นิวสีฟ้านะคะ ไม่ใช่สีฟ้า อ๋อของเดี๋ยวขอเอามาใกล้ๆ ของว่าที่ผัวหนูค่ะ พูดจาสุภาพสุภาพหน่อยค่ะสื่อ
พี่คะให้เกียรติให้เกียรติกันบ้างค่ะ
คนเยอะเลย เพราะว่าอาหารอร่อย นี่ สุขุมวิท33นะคะ มากินกันได้นะคะ ร้านนิวสีฟ้า ไม่ใช่ร้านสีฟ้านะ นิวสีฟ้า
มาถึงก็กินฟรีแล้วก็บอกว่าลงบัญชีคุณครีเปรมสินี
เออ ดีดี แรงนะคะ นี่
เขาได้ด่าหนูสิ
มีเฉาก๊วยวัดเจดให้กินด้วย
วัดช่องวัดช่อง
อ๋อแล้ว อันนี้เฉาก๊วย นี่ พี่เมย์ไม่อยู่นะคะ ใช่ค่ะ พี่เมย์ไม่อยู่ พี่เมย์ไม่อยู่นะคะเป้ยมาแทน เป้ยสวนลอยเป็น อะไรนะ อ๋อไม่มีคุยกับฉัน เป้ยสวมรอยแทน เป็นแฟน เมสซี่เจ
อ๋อ
หลังจากนี้ให้เรียกว่าเป้ยแฟนเมสซี่เจ
เมสซี่เจอ่ะตอนนี้เมย์เขาแอบไปหาเมสซี่เจอยู่เราก็เลยแบบ
ไม่ใช่เขาไปแอบหาได้ไงอีเมย์มันเข้าห้องน้ำเมสซี่เจอยู่ เก็บตัว
เขาแอบไปคุยกันอยู่
อ๋อ คุยกันเรื่องอะไร
คุยกันเรื่องตกลงจะยังไงกับชีวิตดีเรารักกันเยอะมากเลยเราจะแถลงข่าวเปิดตัวงานแต่งงานวันไหน
แต่งงานอะไร ยังไม่แต่งก็แค่ทำการ์ดแล้วโอ๊ย
แต่งยังอ่ะ ฮะ พูดไปได้ยังไงทำการ์ดป้อย สร้างข่าวให้คนนะก่อน
เอายังไม่ได้ทำการ์ดยังไม่ได้ทำการ์ดแค่จองช่างหน้าช่างผมโอ๊ย
เฮ้ยไม่ให้ แค่ตัดชุดอย่างเดียวเฮ้ย
ตัดชุดไม่ได้ไม่ได้ตัดชุดแค่หาสถานที่
เฮ้ย เออ เมด่า มาแล้ว
มาแล้ว
อีเมด่าจ้ะ
อย่าบอกนะว่าเราบอก อย่าบอกนะว่าเราบอก
มันคือความรักสุดยอดเลยจะบอกให้
อย่าบอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าไปบอกนะว่าเราบอก นี่ น้องโปรดกับน้องนิลินล่ะ น้องนิลินอยู่ที่บ้าน น้องโปรดคุณย่าแม่แอบขโมยตัวไป พี่เมย์เปลี่ยนไปสวยใช่ไหมล่ะ พี่เมย์ เห็นไหมพี่เมย์ตาโตขึ้น สวยขึ้นเยอะเลย อย่างนี้เมสซี่เจต้องหลงตายเลยอ่ะ
นี่
เป้ยน่ารักน้องคะน้องช่วยพูดใหม่อีกทีนะคะ
ทำไมคะ
เป้ยน่ารักอุ้ยน่ารักมากคุณเป้ยเนี่ย
เป้ยมุกเยอะ
พี่เป้ยสวยไม่เคยส่างโอ้ย
ฉีดยาไปอีก
ฉีดยาไปอีก
คืออะไรวะ
คืออะไรวะ
งง
ต้องเราสองคนต้องการโบท็อกซ์
เมย์มาเมาเมย์อะ
อะ นะเอาอุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว ตัวจริงตัวจริง ตัวจริงมาละ
อะไร
มึงไปย้อนดูกลับเอาเองนะว่ากูเมาอะไรมึง
เฮล
เฮ้ มาละมาละเจ้าของเครื่องมาละเอาคืนกูไม่ได้คุยอะไรนะกูไม่ได้คุยอะไร
ดู เถิกมันนี่คะเมก
อันนี้นะผักสามีบอกว่าอย่าไปทำอะไรผมนะเพราะว่าโง่เฮงดีมาก
อีกหน่อยโงเฮงจะดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนพี่หนิง โอ้นี่แรงโหนะเนี่ยโอ้ยอยากจับปุ๊บโอ้ดำเลยอ่ะ
ไอ้เลวไอ้เมย์ชั่ว
โง่เฮงดีมาก
จะเอ๋ สนุกกันใหญ่เลยเมาส์มอย เป้ยไอชั่วเมาอะไรยะ
กินไม่กิน
พี่หนิงนั่งแจกกันค่ะ
ใครพูดตบปาก
พี่เมย์เชียร์ฟุตบอลยูโรทีมไหน เมสซี่เจอยู่ไหมไม่อยู่อะสิ ใช่ลอดช่องวัดเจดอร่อยมาก ไม่รู้วัดอะไรนะที่มันมีเปรตอะ วัดสุทัศน์
เออวัดสุทัศน์
ฮะ ขอกินก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
นี่ ดู เป้ยกินกับ อร่อยไหม ว่า
อย่ามาส่อง
พรุ่งนี้ไปเชียร์วอลเลย์บอลน่ารักโคตรแกมขาดไปหนึ่ง ขาดไปหนึ่ง
ขาดใคร
ขาดใครให้ทาย
ขาดใครให้ทาย พี่เมย์เชียร์ฟุตบอลยูโรทีมไหนคะ
ไม่บอก
ไม่บอก
ตอนนี้เหรอ ทีมที่เราเชียร์ ไม่เอาเราบอกไม่ได้เพราะว่าเขาเล่นเกมกันอยู่
ใช่เราจะไม่บอก
เราจะไม่บอก
โดนแทงยับอะไรวะ
คืออะไรวะ
อะไรโดนแทงยับ
โดนแทงยับคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ พี่หนิงน่ารัก หน้าสดยังสวย
ใครหน้าสด มีใครหน้าสดวะ
อ๋อเนี่ย
กูเห็นในชื่อมันสดสุดละ
นี่หน้าสดน่าจะมีคนนี้คนเดียวนะตอนนี้ทำไมอ๋อ
อันนี้สวยของจริง
นี่ก็สดอีป้าไม่สดเหรอ
เออ สดสด
สดอะไรวะ
โบท็อกสด
ไหมสดสด
เย็บสดเย็บสด
เฮ้ย
คุณเมย์จะแต่งงานแล้วยังค่ะ มีคนจุดประเด็นงานแต่ง อันนั้นน่าจะเป็นคนนี้นะแน่
รอพิชชี่ก่อนค่ะ
ๆคนนี้น่าจะแต่งเร็ว ถ้าเกิดว่า ไม่โดนไล่ลงจากรถอีก มาดูซิสต้านักร้องยังขาสวยไม่ได้คุณเมย์ขอบคุณค่ะ
ร้อยไหมเป็นยังไงเจ็บ
อะไรวะ
คืออะไรนะ เป้ยมาถามว่าร้อยไหมอะเจ็บไหมบอกกูยังไม่เคยแม่ง ดึงหมอยเลยแล้วมันก็ถามกูว่าแล้วมันก็ฟังแล้วมันก็งงมันก็ถามกูว่าดึงหมอยนี่ดึงยังไง
เดี๋ยวกูดึงให้ดู
เยี่ยมมากอะ เยี่ยมมากเลยอะ
คุณเป้ยบอกว่าคุณเมย์จะแต่งงานแล้ว
ใครเมาส์ไม่ได้เมาส์ไม่ได้พูด
ใครเมา เป้ยไม่รู้หรอกเป้ยมันไม่รู้ เพราะว่าถ้าเมย์แต่งเมย์จะไม่บอกมัน ใช่ไหมจะไม่มีทางรู้
อ๋อเหี้ย
ไม่ชวน
ช่างแต่งหน้าบอกกู ช่างแต่งหน้าที่มึงจองบอกกู มึงไม่บอกช่างบอก นี่แตงน่ากินว่ะ
คืออะไรวะ ถ้าเมย์ พิชย์นาถจะประกาศเลิกรักเมสซี่เจขำๆเตียวนัสซี่ยังประกาศเลิกเล่นทีมชาติ
อะไรอะงง
อันนี้ตั้งใจให้ขำหรือว่ากวนตีน น้องอย่ากวนตีนแบบนี้เพราะว่าพี่ มีแฟนคลับเมเจเยอะแล้วนะน้องเลยอย่างนี้เล่นอย่างนี้หาเรื่อง
ไปเอาคำถามถัดไปค่ะ
เออ ผ่าน ค่ะพี่กระแตเปล่าใช่ค่ะ ลิงไปไหนคะพี่เมย์อยู่บนต้นไม้ ลิงอยู่บนต้นไม้ เออ ขอกำลังใจให้หนูหน่อยใกล้สอบแล้วสู้ๆนะคะ
น้องครีมดูผอมลง
อ่านหนังสือด้วยนะคะ จะได้สอบผ่านค่ะ
น้องครีมดูผอมลง
น้องครีมดูผอมลงหรือว่าทานน้อยลง
ตอมใจอะมัว
นี่ขนาดทานน้อยลงแล้ว
ผลไม้ค่ะ
ไป
มัวแต่ทำเรือนหอไม่มีเงินกินข้าว
ไป ไปให้เวลากินอีกแค่20 นาทีจะกลับบ้านแล้ว
ทำไมอ่ะ จะรีบไปไหนวะ
เอาทำไมอยากจะกลับอ่ะ
ดึกแล้วลูกรออยู่
โอ้โห
ลูกไม่น่าจะรอ
กล้า
ลูกน่าจะชินแล้วเหรอ
เออลูกน่าจะชินแล้ว
เออ
ไม่มีกูไม่เชื่อลูกรอมึง
แกงนี้
หอไม่มีกินตรงนั้นไปทำเรือนหอเหรอ
เขาถามว่าแกงนี้ยังมีใครโสดอยู่ไหม
มีเลยนะ
โอ้ยหลับแล้วอ่ะ
แก๊งนี้มีใครทำไมนะ
โสด
โสดเหรอ
ค่ะ
ก็เอาง่ายๆอ่ะเมย์ไปคนสุดท้ายเพราะไอ้ครีมจะแต่งงานแล้วอ่ะ
อีกทีอะไรนะ
ครีมจะแต่งงานแล้วปีนี้
เหรอ
เมย์คงไปคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่เชื่อทำไมก็โดนไล่ลงจากรถอีก
โอ๊ยกูจำช็อตนี้ไม่ได้
พัฒนาเราค่ะ เคยฟังโปเตโต้ป่ะ
อะไรนะ
เคยฟังเพลงโปเตโต้ป่ะทิ้งไว้กลางทาง
เท้าเหรอกู
ครับ ถูกแล้ว เยี่ยมมาก ขอที่อยู่ร้านเลสซันเหรอคะ เข้า IG เลสซันไทยแลนด์เลยค่ะ มี8สาขานะคะ
โอ้โหกูเพิ่งไปแดกมา
ทำจมูกหมออะไรดีสุดคะพี่หนิง
อะไรนะ
ฮะของแดก
เดี๋ยวนะน้องเขยพี่หนิงไปไหนน้องเขยพี่อะเหรอน้องเขยพี่เก็บตัวค่ะน้อง
ไม่ใช่เขาถามว่าทำจมูกที่ไหนดี
อ๋อทำจมูกที่ไหนดีไปเลยรัชดาซอย24คลินิกคุณหมอสมศักดิ์เป็นหมอที่ทำจมูกสวยที่สุดแต่ราคาก็แพงเหมือนกันไปบอกเลยว่าพี่แนะนำมา พรุ่งนี้ไปเชียร์วอลเลย์บอลด้วยกันนะคะพี่มีกองถ่ายค่ะแต่พี่จะหนีกองมาแม่เป้ยน้องโปรดไปไหนคะน้องโปรดไปไหน
นอนแล้ว อยู่บ้านคุณย่าเอาตัวไป
คุณย่าเอาตัวไปพี่เป้ยเมื่อไหร่จะมีละครให้ดูคะนางไม่รับค่ะนางเรียกค่าตัวตอนละ200,000ใครจะไปจ้างคะณเดชน์ยาย่ายังค่าตัว เท่าไหร่เลย
บ้าใครไปจ้างคุณ200,000
รู้ป่ะฮะเธอ
อะไรนะ
รู้ป่ะฮะ
หาของพี่เป้ยไม่เจอของพี่เป้ยใช้พี
รู้ป่ะ
อ่ะ ไม่ไง
รู้ป่ะรู้ป่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะฮะ
เฮ้ยเป้ยแกทำแอปสู้เมย์ไม่ได้แล้วอ่ะ
รู้ป่ะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้เมย์มันแอปกว่าแล้วอ่ะในแม่ใหม่เด้
มากี่คนป่ะอ่ะฮะ รู้ป่ะอ่ะฮะ
เพียพวกคนแก่แอปเด็ก พี่เมย์นุสลากำลังไลฟ์ birthday ค่ะ หาพี่เมย์ตอนแกล้งพี่หนิง
ว้าย
ใครนินทาฉันอยู่
อะไรมึงเนี่ย
มีแต่คนสวยพี่เมย์สวยมากชอบพี่เป้ยมากตั้งแต่งานแต่งงานไปวางตัวดีมากเป็นคุณแม่ที่ <laughs> ชอบพี่เป้ยมากตั้งแต่แต่งงานไปวางตัวดีมากเป็นคุณแม่ที่น่ารักมาก
คนเวลาจะช้อปปิ้ง ใช่
ไม่ได้ช็อปก็มีวันนี้นี่แหละก็ได้ช็อปแป๊บๆเพราะว่าเพื่อนเรียกอีก
พี่ทานอะไรคะผอมจัง
ดูดิช่วยกิจการสามีว่าที่สามีเว้ย
นี่ เรื่องกิจการว่าที่สาม เมาอีพวกขี้เมา
ช่วยกิจการว่าที่สาม
ตอนีนี้ต้องเร่งเก็บเงินทำเรือนหอ
ใช่
เก็บเงินขอผู้ชายอีก
เก็บเงินของผู้ชายอีก น้องโปรดน้องนิลินนอนแล้วค่ะ
ใน เมื่อผู้ชายไม่มาขอเราต้องไปขอมัน
ดู
เออ
เดี๋ยวแถมสินสอดให้ด้วยแล้วอย่ามาคืนนะเอาส้มไป10 ลูก
ช่วยไปอยู่เลยนะวันที่เขาไอ้เนี่ย เรียกสินสอด
แฟนคุณเมย์ล่ะคะถ้ามาป้ากับพี่กับที่แก๊งคุณเมย์คงฮาน่าดูคุณหนิงหนีนิลินมาเที่ยวอีกแล้วนี่
ฮะ
ท่าทางประวัติไม่ดีนะมีแต่คนหาว่าหนีลูก
ใครพี่อะเหรอ
แก๊บแก๊บแก๊บ
ก็พี่ก็เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วอะ
พี่เป้ยสวยมากโอ้โหย แม่เป้ยอร่อยไหม
ขอชิงช่องก่อนไปได้ปะแป๊บนึง
2,500 250,000ค่าทำจมูกใช่ป่ะใช่หมอสมศักดิ์แพงมากจริงๆตอนนี้
เฮ้ยจริงเหรอ เชี่ย
คือถ้าทำจมูกเฉยๆ
เราเปิดร้านคลินิกกัน
250,000คือขั้นต่ำถ้าแก้ต่ำสุดคือ300,000แต่เขาทำสวยจริงๆต้องยอมรับ
ใครพี่เหรอ
เฮ้ยแต่ หมอสมศักดิ์
แพงมาก
ฉันไม่เคยทำศัลยกรรม
ไม่เคยทำศัลยกรรม
หมอทำให้ฉันทั้งนั้น ทุกวันนี้มีแต่ตาดำเนี่ยของจริง
เงือกเงือกเงือก
เหงือก
อะไรที่จริงบ้าง
เงือก
สมองหัวใจตาดำ
คิ้วยังไม่จริงเลยเหรอ
คิ้วเดี๋ยวจะทำวันจันทร์นี้วันจันทร์นี้จะทำคิ้ว
แล้วจริงเหรอ
มาจริงเหรอ
วันจันทร์นี้จะทำคิ้วจริงๆ
คิ้ว
เอาอย่ามาตกใจวันจันทร์นี้ทำจริงๆ
ทำที่ไหน
เดี๋ยวฉัตรชัยจะมาทำให้ที่บ้าน
ฮะ
ก็พูดจริงๆ
น้องฉัดเขาทำได้ด้วยเหรอ
มึงระวังแบบแต่งหน้าเปลี่ยนหน้าไม่ได้
ไม่ใช่ฟั
ไม่อะทรงนี้
นะ
งโน
เลยนะทรงเดียวกับนาธานอะ
ไม่ใช่จะทำทรงเดิมแต่ไม่เขียนคือเอาในคิ้วเดิมอ่ะไม่เขียนเพิ่มเข้าใจป่ะในคิ้วเดิมให้มัน
ขอไปดูตอนไหน
เดี๋ยวทำดีแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ไปทำต่อ
ไม่ต้องเขามีคิ้วกัน
ไม่ขอไปดูได้ป่ะ
ได้วันจันทร์ทำที่บ้าน
มีแต่พี่ไม่มีคิ้ว
ทำที่บ้าน
กี่โมง
บ่ายโมงมาดูเลย คือเข้าใจป่ะว่านี่คิ้วเป็นอย่างนี้ปกติเราเขียนอย่างนี้ใช่ป่ะเราจะไม่เขียนเราจะให้คิ้วเดิมเพราะเราเป็นคนไม่มีคิ้วไง เราไม่ได้สวยเกิดมาสวยแบบนี้
อันนี้คิ้วธรรมชาติใช่คิ้วธรรมช
แบบนี้
เกิดมา
าติ คิ้วเลยอ่ะเรียกว่า so cute นะคะ so cute
ไงเวลาไม่มีคิ้วเป็นยังไง พอกันกับฉัน ไม่แล้วคิดดูเดี๋ยวคนหัวเหม่งแล้วไม่มีคิ้วอ่ะ
กูมี
เนี่ย นี่
มึงดู
ใครบอกว่าเจชนาทิพย์หน้าเหมือนลิงอีนี่เหมือนมากกว่าอีก
นี่เหมือนกอริลลา
ลิงสมัย
อีเหี้ยเร็วสัตว์
พี่เป้ยค่าตัวตอนละ200,000เลยเหรอคะใช่สินี่พี่ติดต่อมาเล่นคอมเรียกพี่200,000 น่ะ
อีเลวเหี้ย กูไปฉี่ดีกว่า
200,000เพราะว่าเป็นหนี้กระเป๋าอยู่
มันเป็นหนี้กระเป๋าอยู่เป็นหนี้กระเป๋าที่ร้านไอจียังจ่ายไม่ครบทุกวันนี้ร้านกระเป๋าโทรมาคุณหนิงคุณเป้ยไม่ยอมจ่ายเงินค่ะกระเป๋ารองเท้านี่ล่าสุดฝากสั่งสายเข็มขัดจ้า
ร้านไอจีที่สั่งยังจ่าย อันไหนอันไหนเอามาดูดิ
สั่งมาเสร็จนี่ สั่งมาเสร็จแล้วยังไงรู้ไหมเมย์
ยังไงเหรอคะ
มันฝากสั่งมาสั่งมาเสร็จมันบอกว่ามัน
มาก
ฝากสั่งฝาก
นี่ไลฟ์ของใคร
ของเป้ย
อ๋อด่ามันเยอะๆด่ามันเยอะ
นี่ ฝากสั่งจ้า
แล้ว
สั่งมาเสร็จแล้วยังไงรู้ไหม
ยังไงเหรอ
ไม่เอา ตังไม่จ่ายนะแต่บอกว่า
ขายต่อค่ะ
ฝากให้ไปขายต่อแต่ยังไม่ชำระหนี้20,000
อันนี้เท่าไหร่ ไปขาย35,000เท่านั้น ขอ15,000นะ
เอาตังเดี๋ยว นะ พี่คิมจะแต่งงานเมื่อไหร่พี่คิมเขากำลังเก็บเงินสร้างเรือนหอหาเงินไปขอผู้ชายอยู่ค่ะ พี่เป้ยนี่หิวมากใช่ไหมพี่เป้ยเขาไปไหนเขาก็กินอย่างนี้ตลอดแหละ ได้ นี่ไงสวยจะตายแม่ ก็เขาซื้อมาไปห้อยอาเมสกัน
ได้จริงเหรอ
ก็ใช้อยู่อ่ะ
เอาเองขอไปลองก่อนได้ไหม
20,000
เดี๋ยววันนี้ไปถ้าไม่ดีพรุ่งนี้ให้ส่งคืน
ถ้าไม่ดี อ่ะโอเคถ้าพรุ่งนี้ไม่ดีส่งไปให้น้องเบียงเลยตอนน้องเบียงเอาของมาให้ฝากของคืนกับน้องเบียงเลย
อ๋อร้านเดียวกันเนาะ อ๋อโอเคได้
นี่นี่1,000
ไปหยิบดิ
ไม่มี
ไม่มี วันนี้ตังไม่มีตังเป็นไม่ได้ยังไง
วันนี้ตอนมีตังค์อยู่20 บาท
ไม่ใช่เงินฉันมี
กระเป๋าประมาณ200,000มีตังค์อยู่20 บาท
ไม่มีมีสิตังอ่ะ
ไหนได้ชนะก่อน
ก็นับก่อนสิมี
น่าเกลียด
นับ
น่าเกลียดมากคนสวยดูคนสวยพกตังค์
วันนี้ทำบุญไปหมดแล้ว
ดูสิคนสวยพก
คนละพันใช่ไหม
ไม่เอา
เอาไปห้อยเคลลี่อ่ะเมย์
อาเจ็ดไม่ต้องเลี้ยงมึงหารกัน เฮ้ยไปเถอะหารกัน
อ่ะ นี่ตกลงงานที่ของใคร
ก็ของหนูเนี่ยของหนูได้ของพี่หนิงมินิพอพี่หนิงมีอยู่700
เออพอแล้ว
เออแล้วของอย่างนี้ป่ะ
พอแล้วจะแค่นี้แหละ
ไอ้เป้ยเหรอตายอีเป้ยเหรอมามี่ฉันเปิดกระเป๋าตังค์มาเลยเปิดมาเปิด
อย่าอีเป้ย
มามันรวย
พวกนี้ขี้งกอ่ะดูดิ
นี่มันซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่อะไรของมันหล่นวะ
ยาหอม อุ้ยเป้ยมียาหอมด้วยมีคนเอาใหม่ดิ
ปานวาดพกยาหอม
คนแก่เหรอ
ปีนี้เป้ยแค่จะ40ไงปีนี้40ละ
แล้วดูมันซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่อีกแล้วครับท่านนี่รุ่นใหม่นะจ๊ะพวกเรายังไม่มีนะจ๊ะ
โอ้ ทำไมมันถึงใหม่ใหม่เพราะอะไรอ่ะมันเป็นหนัก
มันใหม่เพราะรุ่นเก่ามันเป็นแค่นี้
อ๋
ใช่
นี่นางเป็นสองชั้นจ้า
อ เอา 1,000 1,000
ตังค์มา 1,000 จ่ายตังค์
อะไรหรืออะไร1,000เอาตังค์
1,000 จ่ายตังค่าอาหาร
วันนี้ไม่วันนี้มา
แค่เนี่ยมีตังค์มีตังค์
ไม่มีตังค์
เขาทำอะไรเป้ย
ไม่ต้อง
ทอดก่อน
พี่หนิงไงมี20 บาทวันเนี้ย
1,000
ท
เม
อน
ย์
ฮะ
ขายเมย์ต่อ เมย์ต่อช่วยเมย์
ทอนเป้ยทำไมทอน
ไปห้อยเคลลี่หน้าร้าน
เดี๋ยวไปลองให้
อะไรเป้ย ทอนอะไรเป้ย
ทอนไง
ไม่ต้องถอน
คนละ 800 พอ
ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนบ้าเก็บไว้ บ้ามึงขายต่อกูอีกแล้วกูจะนั่ง
ก็เดี๋ยวเอาไปลองถ้าได้เดี๋ยวใช้เอง
กูจะนั่งกูจะนั่ง บัตรอนุมัติอะไรอ่ะน่ะ
อนุมัติไปแล้ว บัตรไง
นี่ใส่ไปนี่นะ
เอาใหม่สิเป้ยพกยาหอมแล้วไงล่ะคะ
นี่เปิ้ลก็พกยาหอมค่ะเมื่อกี้เนี่ยตะโกนมาค่ะ
ไม่มีอะไรอีก
โอ้เดี๋ยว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 ลือให้
นี่ยาหอม
บอกว่าใครเป็นคน แนะนำเอาออกจะนั่ง อย่ากินเยอะ
สวยทุกคน อยู่ที่ไหนกัน อยู่ร้านอาหารของแฟนของครีมค่ะ ดูไปขำไปน่ารักมาก พี่เป้ยน่ารักมาก พี่หนิงสวยและนิสัยดีมากๆค่ะ น้องโปรดไม่มาเหรอคะ น้องโปรดอยู่บ้านค่ะ กันน่ารักอ่ะ พี่เป้ย
อุ้ยอยากเอาอ่ะ
พี่ปี อยากเอาใส่กล่องได้เปล่าขอบคุณครับ
เมื่อกี้เขาทำอะไรกระเป๋าเป้ยกันอ่ะ
แม่ก่อน พี่ปี
กระต่ายอยู่บ้านค่ะ เมื่อกี้เขาทำอะไรกระเป๋าเป้ยกันอ่ะมีใครบอกได้ปะ ใช้ลิปอะไรกันที่ เคยทำอะไร เดี๋ยวไปเอาแตงโมกลับไปเอาแตงโมกลับ
แม่ ขอถุงอีกอันหนึ่ง ใช่
พี่หนิงทำจมูกทรงอะไรมันมีทรงด้วย
ไม่รู้อ่ะ แต่จมูกมันก็สวยนะแหลมๆอย่างเงี้ย
สวยดี แก๊งพี่หนิงทำศัลยกรรมอะไรบ้าง
ทำอะไรหรอ ของเราทำก็มีโบท็อก มีฟิลเลอร์นิดหน่อย แต่ไม่ได้มีแบบผ่าอะไร
โบท็อกค่ะโบท็อก ตายังไม่ได้ทำเลยค่ะ อ่ะ อะไรอ่ะ
แก๊งพี่หนิงทำศัลยกรรมอะไรบ้างคะ แก๊งพี่หนิงทำศัลยกรรมอะไรบ้างเขาไม่ได้ถามฉันคนเดียว เมย์ พิชย์นาถ
แล้ว
ทำจมูกทำตาทำปากทำนมทำ
ก็แย่แล้วอีเหี้ย
ฮะ
ไม่ทำค่ะ มีฟิลเลอร์นิดหน่อย มีโบท็อกซ์นิดนึง
อย่าไปถามคนอื่นเลยว่าทำอะ
มีดัดฟัน
อะไร
มีฟิลเลอร์ปลายจมูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่หน้าเนี่ยฟิลเลอร์ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้นิดนึงใช่
ฟิลเลอร์ไม่ได้เรียกว่าศัลยกรรม
ศัลยกรรมค่ะ ดัดฟันมาแล้ว3 รอบค่ะ เฮ้ยทำอะไรบ้างคะ
เดียว อันนี้มีแค่โบท็อกค่ะ โบท็อกตายังไม่ได้ทำฮัลโหล
ทำอะไรมาบ้างคะ ทำใจ อ้วนค่ะ
ทำนมไว้ไม่ได้ทำ ถามเราดีกว่าว่าเราทำอะไร ควรจะถามว่าอะไรที่เราไม่ได้ทำ ไปละ bye bye ทุกคนนะคะ
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ กลับบ้านกันแล้วค่ะ bye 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 bye
นี่นะพี่